มาในช่วงนี้นะคะบอกก่อนเลยว่านะคะเธอคนนี้นะเป็นดาราสาวสวยที่เรียกว่าสวยตลอดเวลาแล้วก็สวยไม่เคยเปลี่ยนเลยทำงานสุดเลยเธอเองก็บอกว่าเธอเองมีเคล็ดลับความงามซึ่งเธอการันตีว่าของเธอนั้นเธอทดสอบด้วยตัวเองแล้วก็ทดลองด้วยตัวเองแล้วก็ทานมาเองแล้วก็คิดค้นด้วยตัวเองอ่ะพบกับน้องบลูเอมิกาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และข้างๆนะคะไม่พลาดเลยค่ะข้างๆนี้
ครับ
ตีค่ะ
ชายหนุ่มรูปหล่อนะคะคุณธนกรหรือคุณตีนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เลย
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะคะอ่ะน้องบลูจ๋าบอกก่อนเลยว่าน้องบลูเหมือนเดิมตลอดตั้งแต่พี่เจอหนูจะชี้ก็แบบนี้นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ก้อง จริงๆต้องบอกว่าหนูมีเคล็ดลับแล้วก็วันนี้นะคะถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องรอยหลุมสิวผิวแห้งเป็นขลุยแล้วก็รูขุมขนกว้างจุดด่างดำต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องกระดูกเรื่องข้อต่อเรื่องผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งสดใสวันนี้
เออ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
Amore Collagen Plus ช่วยได้ค่ะ
ช่วยได้
ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของบลูเองแล้วก็มีพี่ตีเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะดูแลเรื่องสูตรต่างๆแล้วก็ยังมีหุ้นส่วนคือไผ่พาทิตย์ที่คราวที่แล้วมาแล้วอ่ะพี่
อ่า ค่ะ
ใช่แล้วพี่ก้องเองก็
ก้องแต่ว่า
ดอมดมอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะแต่ว่า
ไม่ได้ดมของนะดมไผ่
<laughs> ต้องบอกว่าคราวที่แล้วพอบอกโปรโมชั่นไปแล้วเนี่ยคนโทรไม่ทันโปรโมชั่นเยอะมาก
เพราะว่าขายดีมาก
ขายดีแล้วของก็หมดไปแต่นี้มาใหม่แล้วของใหม่มาด้วยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าโปรโมชั่นคราวที่แล้วถูกแค่ไหนวันนี้ถูกกว่าเดิมแต่อุบไว้ก่อนละกันถ้าใครที่มองหาอาหารเสริมคอลลาเจนอยู่แล้วนะคะแล้วก็อยากจะดูแลผิวพรรณจดเบอร์โทรไปก่อน
อ่า อ่า ค่ะ อ่ะ
021049044 ค่ะ
บอกกันนะคะว่า Amore อยู่ข้างหน้าของเราเองนี้นะฮะน้องบลูทำเองและการันตีว่าไม่ใช่มาสวมเป็นชื่อใคร
ค่ะ
ค่ะใช่
แต่เป็นของเธอเธอทำเองกับคุณไผ่ประดิษฐ์เธอทำเอง
ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบเหมือนกับบางแห่ง
ค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างงี้
มาสวมชื่อ
อ่าไม่
นะไม่ใช่ใช่อันนี้
ไม่ใช่นะคะ น้องบลูมันดียังไงกับคอลลาเจนของน้องบลูอันนี้
เออ
ให้พี่ติพูดถึงสารสกัดนิดนึง
ค่ะ
ครับผมก็ Amore แปลว่าความรักนะครับ
ค่ะ
อุ้ยตายแล้วคุณตีค่ะ
นั้น คุณไผ่ประทิตกับคุณบูบริการนะก็คือพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆมอบความรักให้กับผู้บริโภคนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับคอลลาเจนเนี่ยก็มีประโยชน์ทั้งด้านของสุขภาพภายนอก
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ภายในทั้งผิวพรรณทั้งข้อกระดูก
ภายนอกและภายในเลย
ถูกต้องครับผมซึ่งกินแล้วเห็นผลนะครับคอลลา
ค่ะ
ค่ะ
เจนอยู่ในตลาดเมืองไทยมานานแล้ว
อืม
นะครับส่วนประกอบของ
อืม
Amore คอลลาเจนตัวนี้นะก็คือมีผลิตภัณฑ์ที่แบบสารสำคัญพระเอกก็คือตัวคอลลาเจน
ค่ะ
นะคอลลาเจนก็คือแหล่งตัวนี้แหล่งที่แบบ แหล่งที่สะอาดและบริสุทธิ์นะ
ค่ะ
ค่ะจากปลา
ครับ จากปลาโดยตรงเลยแล้วก็ที่สำคัญคือมันเล็กมาก
อืม
อืม
ดูดซึม 100%
อืมค่ะ
มันเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะกินแล้วคือว่าไม่ตกค้าง
อืม
ค่ะ
อ๋อไม่มี
อ๋อนี่คือไม่ตกค้างในตับในไตของ
ใช่ครับและ
เออดีเนาะ
เราโอ้ดีเนาะ
ขนาดของคอลลาเจนอยู่ประมาณต่ำกว่าที่500ดาตันคือขนาดมันเล็กมาก
คือทั่วไปปกติ
อ๋อ
ค่ะ
1,500 2,000เงี้ยพี่ก้อง
แต่นี่500
ใช่ครับ
500 ดาตันมันเล็กมากทำให้เวลาทานไปแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ 3-7 วันเนี่ยจะ feedback บูกลับมาละอย่างบู
อ๋อ
อืม
เนี่ยล่าสุดไปอเมริกามา
ค่ะ
ผิวแห้งลอกจนแบบ ทรมานเจ็บอะค่ะเพราะผิวมันแห้งมากแล้วพอกลับมาดื่มคอลลาเจนได้2-3วันผิวกลับมาเหมือนเดิมคือมันฟื้นไวมากแล้วเห็นชัดเพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้ใช้ครีมยังไงเนี่ยเวลาผิวแห้งใช้ครีมยังไงไม่
อ่า ฟื้นเลยใช่ไหม
แสดงว่าถ้าเกิด
หาย
อ่า
เจอไปเจอของเจ้าอื่นเนี่ยอาจจะแบบพัน 1,500 มันเม็ดใหญ่
คือถ้ามันสูงมาก
เม็ด
มาก
ใหญ่
ใช่
ใหญ่
พอใหญ่
ค่ะ
ตัวคอลลาเจนมันใหญ่มาก
พอใหญ่แล้วเนี่ยคือมันก็
แค่ผสมน้ำบางทีคนยังไม่ละลายกันเลยพี่
อ่
อ่า
ก้อ
า
ใช่ครับ
งเออ
แล้วต้องบอกว่าซองเนี่ยทำไมคอลลาเจนเราเป็นซองเพราะว่า1ซองเทียบเท่ากับเวลาไปทานคอลลาเจนแบบเม็ดถึง 15 เม็ด
นี่ไหมคะ
อู้คุ้มนะ
คือความใช่
นี่ค่ะ
ซองเดียวครับ
ค่ะความเข้มข้นแล้วก็ซองละ 10,000 มิลลิกรัมเลยเฉพาะคอลลาเจนพี่ก้อง
คุ้มเลยทีเดียว
เออ
แล้วก็ไม่ตกค้างอย่างที่พี่ตีบอก
ซึ่งมันสามารถรับได้ในร่างกายเราช่วยคุณตี
ถูกต้อง
ค่ะ
อืม
ครับผม
ฮะ
ได้สุขภาพด้วยค่ะ
คุณตีคะมันพอมันเล็กปุ๊บมันทำไงต่อมันเข้าไปซึมซับเข้าในตัวเราได้เร็วขึ้นเหรอ
ถูกต้องครับถ้าเป็นคอลลาเจนทั่วไปถ้าขนาดมันใหญ่เนี่ยอย่างที่บอกคือมันก็เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งพอมันใหญ่ครับมันย่อยช้าท้องแล้วก็ท้องอืด
อืม อื
อ๋
เกิดการสะสมของร่างกาย
ม
ค่ะ
อ
บางคนก็เลยบ่นว่าคอลลาเจนกินแล้วทำไมอ้วนอะไรอย่าง
อ่
โอ
กิน
เงี้ย
า
แล้วไม่เห็นผ้ลนะครับ
ค่ะ
โม
นอกจากนั้น
แต่นี้ไม่อ้วนนะ
อันนี้ไม่อ้วน
ครับผม
เออ
ค่ะผอมด้วย
นอกจากนั้น <laughs> หอมด้วยใช่นอกจากนั้นก็จะมีตัวสารสกัดอื่นที่ช่วยเรื่องของแบบต้านอนุมูลอิสระ
เออ
อืม
ครับ
นะพวกโคเอนไซม์คิวเทนพวกเกฟ
อืม ค่ะ
อ่า
ซีพวกไพบัค
เปลือกสนฝรั่งเศสอะค่ะ
alpha lipoic acid วิตามินซ
งั้นก็เรื่อง
ี
ผิวใสช่วยได้เลย
ถูกต้องครับถูก
เรื่อง
เพราะว่าแต่ละ
ต้องครับ
ฝ้ากระ
ตัวที่พูดมาใสทั้งนั้น
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วทำไมถึงคิดทำเองน้องบูพี่อยากรู้
ว่าบูเองรู้ว่าร่างกายคนเราอ่ะพี่ก้องมันแบบมันเสื่อมสลายไปทุกวันแล้วสุดท้ายแล้วเราต้องพึ่งอาหารเสริมถ้าเราไป่ดูวิถีชีวิตคนต่างประเทศนะเขา
อืม ค่ะ ใช
อืม
จะต้องทานอาหารเสริมเพราะว่าอาหารที่เราทานวิถีชีวิตเราแต่ละวันเนี่ยมันไม่เพียงพอเรา
ค่ะ
ค่ะ
ต้องดูแลตัวเองต้องแบบบำรุงตัวเองตลอดเวลาที่อาหารเสริมเลยจำเป็นแต่บูเองอ่ะไม่รู้ว่าจะไปเลือกอาหารเสริมยี่ห้ออะไรอะไรยังไง
อืม เออ
เคยทานอย่างอื่นไหมแล้วเป็นยังไง
ยิ่ง เคยค่ะแล้วไม่เห็นผลแล้วเป็นอันตรายด้วยเพราะฉะนั้นแบบแล้วตัวเองก็กลัวแก่ยอมรับพี่ก้อง
อ่า ค่ะ
อืม
แล้วก็กลัวการที่แบบจะไปฉีดโบท็อกซ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เจ็บเสียตังค์แพง
แล้วก็เลยแบบจะทำยังไงก็เลยแบบมองหาอาหารเสริมทีนี้พอทำแบรนด์ตัวเองก็เลยรู้สึกว่าเราทำแบรนด์ตัวเองที่เรามั่นใจว่า
ค่ะ
อืม
ดีจริงแล้วก็ดื่มได้ปลอดภัยจริงๆ
อันนี้ผ่านอย.แล้วชัวร์เออ
ผ่านอย.
ครับผม
ยิ่งพี่ตีเนี่ยเขาอยู่ในวงการอาหารเสริมมา10
เชื่อได้
ปีเขารู้ว่าสารสกัดแต่ละตัวประเทศไหนดีที่สุดอย่างเงี้
ค่ะ
ครับผม
ยคือเรามีคนมีความรู้อยู่แล้วเราก็มั่นใจไผ่เองนี่ทานทุกวันนะคะแ
เออไผ่หน้าใสขึ้นเลยนะ
อืม
ล้วเวลาไปกองละครเดี๋ยวนี้คนที่กองละครทักหมดแล้วเดี๋ยวนี้ดาราอะไรก็ทานของเราเพราะว่ารสอร่อยด้วยพี่ก้องทานง่าย
ผิวดี
เออ
เดี๋ยวให้พี่ก้องกับพี่
เออ
เดี๋ยวอยากถามบอกว่าคุณตีอันนี้ควรจะทานตอนไหน
ใหม่ชิม
อ่า ทานก่อนนอนครับดีที่สุดเพราะว่าช่วงกลางคืนเนี่ยเป็นช่วงที่ร่างกายเรามีการพักผ่อนแล้วก็มีการแบบซ่อมแซม
อ๋อไม่ใช่ทานเช้านะ
ค่ะ
ดีที่สุดคือกลางคืนครับ
ก่อนนอน
ถูกต้องครับเพราะช่วงเป็นช่วงที่
อืม
ผสมปุ๊บแล้วทานเลย
ร่างกายพักผ่อนใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
นะฮะมันจะซึมซับเข้าไปในร่างกายแล้วหลับปุ๊บก็พักผ่อนเลย
ใช่แล้วเป็นช่วงที่กลางคืนร่างกายเราเกิดการซ่อมแซม
อ่ะ
มันจะได้
ฟื้นฟู
ไงต่ออันนี้ป่ะ
ผลนะทานกับน้ำเปล่าดีที่สุดใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับใช่ครับ
ใช่ค่ะเพราะมันเป็นรสองุ่นทานง่ายอยู่แล้วเดี๋ยวให้พี่ก้องกับพี่
นี่อ่ะ
อ่า
ใหม่ชิมอาบูเทให้ชิมให้ชิม
แต่มันมีแก้วเดียวสิคะต้องให้พี่หรือน้องใหม่
ลองชิมดู
ให้พี่
คนเดียวแหละ
โอ้ยให้พี่ก้องชิมเลยให้พี่ก้องชิมเลยว่าเป็นยังไง
บางคนมัน เราสองคนกินรวมกันไม่ได้
แต่ว่าคนส่วนใหญ่จะมองว่าคอลลาเจนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นประมาณว่าเกี่ยวกับผู้หญิงตอนนี้ผู้ชายก็สามารถทานได้
ก็ไผ่พาทิตย์
ทานดีมาก
เพราะว่าบางคนอาจจะแบบไม่กลัวไม่กล้าเดี๋ยวจะหาว่าแบบแอปอะไรหรือเปล่าไม่ใช่
ไง
พาทิต
ทานได้เลย
love มากไผ่
ใช่ครับเพราะว่าในร่างกายเราเนี่ยทั้งผิวพรรณข้อกระดูกเนี่ยประกอบด้วยคอลลาเจน
love มาก
โอ
อื
90%
้
อือฮึ
นะครับ
ม
คนที่มีปัญหาเรื่องเล็บเรื่องผม
ผม
อืม
ร่วง
ร่วงเล็บเปราะบางอย่างงี้
เพราะคอลลาเจนลดลงใช่ครับผมและที่
ช่วยค่ะ
อืม
สำคัญคือคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องข้อเข่าคนที่เป็นนักกีฬา
ก็ดู
ค่ะ
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องข้อเข่าไม่แข็งแรงแบบอักเสบต่างๆ
อืม
คอลลาเจนที่บอกคือมันช่วยทำให้สมานแผลคนที่มีปัญหาเรื่องข้อกระดูกลดการอักเสบของข้อทำให้กระดูกแข็ง
ค่ะ
แก้วใหญ่
แรง
โอ้เนาะ
ค่ะ อ่ะทีนี้ให้ดู
ก็ดูคุณตีสิคุณตีก็ยังหล่อเหมือนเดิมเลยไหม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ลดเลยดูน้องไผ่น้องไผ่นี่โอ้โหดูนี่เล่นละครไทยดึกถึงดึก
ล่ำเลย
คือมีแต่คนทักเด็กขึ้น
ก็ไม่มีการโทรม ยังหุ่นเลอเลิศเหมือนเดิม
อันนี้ให้ดูการนี่ไผนะคะเขาก็จะรัก Amore มากไปไหนก็พกไปอันนี้ให้ดูแล้วกันค่ะว่าการทำงานของ
อ่า โอ้ อืม
Amore Collagen Plus นะคะ1 ซองทำงานยังไงเดี๋ยวบูให้ดูก่อนว่าบางคนเนี่ยที่ไปทานยี่ห้ออื่นโมเลกุลใหญ่บ้างเจอแบบคอลลาเจนที่ไม่ใช่จากปลาแท้ๆบ้าง
ค่ะ ผสมอย่างอื่นบ้างล่ะ
ผสมนู่นนี่บ้างเวลาที่เขาแบบทำงานกับร่างกายของเราเป็นยังไงลองเทนะอันนี้ของคนอื่นนะคะ
ค่ะ
ลองเทลงไป
อ่า
ไม่ต้องหมดก็ได้ ลองคน
แปลกไหมลูกแปลกไหม
ต้องลองคนดูเลยเนี่ย
อุ้ยมันเป็นก้อนนะ
นะครับ
นี่ไง
ดูสิ
อันนี้ของ
มันเหมือน
นี่
คนอื่นนะ
นมผงเหมือนนมผง
เนี่ยก่อให้เกิดมะเร็งนะคะ
แล้วทานไปนี่ก็ติดปากอย่างเดียวเลยอะเพราะว่าเป็นก้อนมาก
ดูสิให้ดูเลยเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแบบก้อนๆอยู่ข้างบน
เพราะว่าขนาดมันใหญ่มากครับ
ดูของเราดูของเราดูของอมอเร่
ใช่ค่ะ ดู Amore บ้างนะคะ
แล้วสีเขาแตกต่างมากอ่ะ
นี่นะคะซอง Amore
เออสีอันนั้น
ชึบชึบ
ไม่ใช่อ่ะ
กลาย
เอ้ย
อันนี้ไม่ต้องหมดซองก็ได้นะ
เป็นสีนมมันนั่น
ไม่เราเห็นเลยว่ามันเล็กมากพี่ก้อง
เดี๋ยวดูนะ
ใช่ไหมครับเดี๋ยวดูการละลายดูสี
นี่ขาวเลยค่ะโอ้
ใส
เห็นไหมนิดเดียวก็
เป็นสีนี่เ
ขึ้น
ละลายแล้วใช่แล้วต้องบอกว่าขาวแบบอมชมพูด้วยนะเพราะว่าเรามี
ลย
Q10 บำรุงหัวใจด้วย
อ๋อ
บอกโปรโมชั่นก่อนเลยละกันนะคะ
โอเคเข้าเลยค่ะเพราะเดี๋ยวช้า
แอบเห็นหน้าจอขึ้นแล้วนะคะ1กล่อง 2,390 นะคะ40 สายแรกค่ะลดเหลือ
ค่ะ
2,800 แต่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าวันนี้ครั้งแรกที่มาแบบว่าหลังจากล็อตใหม่มานะคะบูให้พิเศษเลยถ้าเป็นลูกค้าเก่าหรืออยากจะแบบดูแลผิวพรรณอยู่แล้วโทรตอนนี้เลยนะคะ40สายแรกจาก
ค่ะ ค่ะ อ่า
2,800 ลดไปอีกเหลือ
โอ
โอ้
2,600 ลดไปอีก <laughs> นี่
้ แล้วเอาใหม่ที่พี่งงเอาใหม่ที่บูพูดใหม่
ปกติกล่องละ 2,390 ใช่ไหมพี่ก้องคราวที่แล้วบูมาเนี่ยบูมาจัดโปรโมชั่น
ค่ะ
40 สายแรก 2,800 อย่างที่ขึ้นหน้าจอแต่วันนี้พิเศษยิ่งไปกว่าเดิมเลยก็คือ
ค่ะ
40 สายแรกลดอีก 200 บาทคือเหลือ 2,600เลย
โอ
ถูกกว่าเดิมอีก
ถูกที่สุดรายการแรก
้ ได้กี่กล่องคะ
ก็คือได้ 2 กล่องค่ะ
โอ้
โอ้พระเจ้าโทรที่เบอร์อะไรคะน้องบลู
เลิศเลย
021049044 ค่ะ
ให้แค่40สายแรกเท่านั้นนะคะถ้าเกิดเกิดนี้ไม่ให้แล้วก็คือ40สายแรกที่โทรมาเนี่ย2กล่องนี้นะใหญ่อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ2กล่องนี้ราคาเพียง 2,600 บาท
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ 2 กล่อง
พี่กลัวพี่พูดผิดพี่มองหน้าน้องตลอดเวลาเลยเพราะกลัวพูดผิดไงบอก
ถูกต้องถูกค่ะ
ค่ะ
ก่อนว่ารายการนี้นะราคาเนี่ยลดแค่รายการเรารายการเดียว
รายการแรกเลย
อืม
รายการอื่นไม่มีให้นะคะแค่รายการนี้รายการเดียวถ้าคุณผู้ชมไม่โทรมาคุณนี่คุณเอกนี่คะถ้าคุณไม่โทรมานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> คุณจะเสียใจเพราะว่าให้แค่รายการนี้รายการเดียวหมดเวลานี้แล้วนะคะหรือว่า3 นาทีก็ไม่ให้แล้ว
ต้องบอกว่าในรูปนะคะเนี่ยน้องพอแพงอะไรก็ทานเนี่ยเป็น
ดาราทานกันเยอะนะเพราะตอนนี้เห็นบ่อย
ใช่พอขายดีปุ๊บล็อตเก่านี่หมดแล้วอันนี้เป็นล็อตใหม่มาอีกกล่องใหม่สวยกว่าเดิมคุณภาพคับกล่องกว่าเดิม
อ่า ค่ะ
อร่อยมากเลย
นี่คืออร่อยมากเลยค่ะพี่ก้องรสองุ่นทาน
เออ
เพราะต้องอุ่นค่ะทานง่ายแล้วก็อร่อยด้วย
ง่าย ค่ะช่วย
และองุ่นมันแบบว่าช่วยขาวด้วย
ไม่หวานจนเกินไปด้วยนะไม่หวานด้วยนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
กำลังดีค่ะ
จริงๆทานแล้วยิ่งจะแอบกระซิบว่าพี่ปุ๊อัญชลีเนี่ย
ค่ะ
อายุแบบอายุเยอะแล้วนะ
เยอะแล้ว
แต่เลขหกแล้ว
ทานคอลลาเจนบูไปไม่ต่ำกว่า 20 กล่องแล้วเขาดูแลตัวเองเขาจะทานเดือนละกล่องถึง
อ๋อเหรอ
2 กล่อง
โอ้ผิวมันเปลี่ยนสีด้วยเนาะ
ค่ะ และครั้งหน้าก็ไม่ลดแล้วนะคะ
ใช่ครับ
อ่
<laughs> ครั้ง
บอกก่อนอี
า
นี้ให้ 2,600 เท่านั้น
กทีนะคะบอกก่อนเลยว่ามีแค่นี้เองนะคะแล้วก็ต้องบลูเนี่ยทำเองแล้วก็การันตีว่าทำเองกล้าการันตีเพราะไปไหนไปไหนคนรู้จักบลูเอมิกาไผ่พาทิตย์ถ้าทำไม่ดีเขาจะถูกด่าได้
ค่ะ
ใช
แน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นเอง่วันนี้เองมาตอนหนึ่งกล่องนี้นะคะปกติแล้วปกติกล่องนี้เท่าไหร่คะของมึง
2,390 ค่ะพี่ก้อง
ถ้า 2กล่องก็ต้องเกือบ
ใช
ถูก
5,000 วัน
่
ต้อง
นี้มาพิเศษสุด40สายได้ทุกตอนนี้เหลือไม่ถึงแล้ว40สายนะคะ
ค่ะ
2กล่องนี้เหลือเพียง
2,600 บาทค่ะ
โทรที่เบอร์อะไรคะ
021049044
เป็นคอลลาเจนต้องช่วยเรื่องอะไรบ้างคะน้องบลูขาสรุปสั้นๆค่ะ
โอ้โหเอาบูถ้าเรื่องความสวยความงามเนี่ยขาวใสริ้วรอยรูแบบว่าหลุมขนกว้างนี่ก็กระชับแล้วก็ผิวนุ่มนวลนะคะเรื่องสุขภาพให้พี่
อ่า สุขภาพดีด้วย
แล้วสุขภาพก็คนที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนะฮะตัวนี้ของเราจะมีอินูลินนี่จะเป็นแบบ
ตีบอก ใช่ขับถ่ายดีมาก
แบคทีเรียชนิดที่ดีที่อยู่ในลำไส้
ค่ะ
เพื่อให้ระบบขับถ่ายที่แข็งแรง
อืม
ขับถ่ายปกติ
อูชอบมากเลยค่ะขับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็
ถ่ายเนี่ย
ให้ย้ำเบอร์อีกทีหนึ่ง
อ่า
ค่ะ 021049044โทรเลยสุดๆ
อยาก อีกทีค่ะปกตินี้ 2,390 บาท 2 กล่องนี้เกือบ
ค่ะ
5,000 วันนี้มา
ใช่
40 สายไม่ถึงแล้วนะคะเหลือเพียง 2,600 บาทได้ 2 กล่องที่หมายเลข
ถูกต้อง 021049044 รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ได้แค่รายการนี้ไม่อื่นไม่ได้แล้วนะคะสุดท้ายแล้วครับหมดแล้วนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะน้องบลูใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลย ถูกต้องค่ะ
นะคะ Amore นะคะขอบคุณน้องบลูและคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ตีมาก
ค่ะ
ค่
ค่ะ
ขอบคุณค่
อย่าลืมรี
ะ
ะ
บโทรมานะคะจะหมดเวลานะคะ
ค่ะพรุ่งนี้ยังไงพี่ก้องหา
เอาละค่ะ พบกับน้องชามค่ะไอวรินทร์ไม่บอกพี่ก่อนล่วงหน้าเลยนะคะกับประเด็นร้อนๆค่ะ
อืม อ่า
love scene ขัดใจแม่ love scene ขัดใจหมามีเลยนะคะห้ามพลาดค่ะ
ติดตามเราได้แบบนี้นะคะทุกวันค่ะสด 8 โมงนะคะบ่าย 2 1 ทุ่มและตี 5 ค่ะช่องทางการติดต่อก็ add มาได้เลยที่ Star Max Channel นะคะแล้วก็ที่อยู่ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออหอมใช่ไหมหอมใช่ไหม
หอม